มือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดยังให้สมหมายอายุมันขวัญยืนนานมือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดยังให้สมหมายอายุมันขวัญยืนนานมือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดยังให้สมหมายอายุมันขวัญยืนนานมือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดยังให้สมหมายอายุมันขวัญยืนนาน มือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกาย
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการ หลายกระทรวงนะครับ ที่จริงเขาก็เป็นเพื่อนผมแต่เขาเป็นรุ่นน้องเป็นน้องผม วันนี้ว่าจะให้เขามาอวยพรบอกไม่ได้เพราะเขาอายุน้อยกว่าผม นะคือท่านพระท่าน ดรเฉลิมอยู่บำรุงครับที่มาปรากฏตัวในวันนี้นะครับ แล้วก็มี หลายๆท่านนะครับท่านอดิศรเพี เอกท่านอดีตผบทบชัยสุข ชินวัตรท่านท่านเอกอัครราชทูตสปปลาวประจำประเทศไทยครับท่านก็มาด้วยแล้วก็ท่านท่านอดีตเอกท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยก็มา แล้วก็ท่านประธาน หรือนายกสมาคม ชาวเวียดนามแห่งประเทศไทยผู้ยิ่งใหญ่นะพี่ชาญจากสกลนครก็มาครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทั้งหลายครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ที่จริงแล้ว ผมเกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ แต่ว่าทำไมมาจัดวันที่ สิบเก้า ก็เพราะว่าวันที่ ยี่สิบ สถานที่แห่งนี้ไม่ว่างด้วยเหตุผลง่ายๆไม่มีอะไรครับ ไม่ว่างเขาไม่ว่างเราก็เลยเลื่อนลงมาวันหนึ่ง นะครับผมไม่ได้จัดที่นี่มาหลายปี แล้วก็ปีที่แล้วต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย หลายคนนะครับที่ไม่มีโอกาสจะไปเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบปีของผมที่ณกรุงปักกิ่ง นะครับปีที่แล้วมีลูกชายสุดที่รักของผม ซึ่งก็เป็นมหาเศรษฐีไม่มากเท่าไหร่ครับระดับหนึ่งในห้าของจีน เอาบอกมาทุกปี มาที่นี่แต่ว่าปีปีที่แล้วบอกผมไม่มาแล้วครับ ผมจะให้พ่อไปที่ปักกิ่งอ้าวแล้วไปยังไงเพื่อนพ่อมันเยอะนะเพราะงานวันเกิดทีก็อย่างน้อยสองสามร้อยสี่ห้าร้อยคนก็บอกมาเต็มที่ นะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างดูแลให้หมดปีที่แล้วเกรงใจก็เลยไปประมาณร้อยคน ก็ไปกันสนุกสนานครับปีนี้ก็เลยต้องมาจัดที่นี่ ปีหน้านะครับครบเจ็ดสิบสองปี ก็คงจะต้องจัดที่ใดที่หนึ่งสักครั้งนะครับที่จัดไม่ใช่เพราะอะไรครับ คิดถึงครับ คิดถึง รักทุกคน อยากจะพบทุกคน แล้วก็อยากจะมีอะไรความในใจ ที่อยากจะบอกเล่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม น้ำตาไหลนะครับที่เห็น เพื่อนพ้องน้องที่ ที่รักใคร่กันมาแล้วก็มีพรรคพวกคบค้ากันมาชาวต่างประเทศนะครับหลายๆประเทศที่มากันในวันนี้ซึ่งเดินทางกลับไปแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับ ในการที่มาแสดงความยินดี มาร่วมสนุกสนานกับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของผมอายุครบสิบเจ็ดปีครับ Reversible นะครับ reversible หมายความว่าเจ็ดสิบเอ็ดถ้า reverse กลับก็สิบเจ็ดใช่ไหมครับ ผมมีความรู้สึกว่า ชีวิตผมเพิ่งเริ่มต้น นะเมื่อก่อนนี่ฝรั่งเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะเริ่มต้นเมื่ออายุสี่สิบ แต่ตอนหลัง life span หมายความว่า ความยาวของของมนุษย์อายุของมนุษย์เนี่ยยาวขึ้น เขาก็เลื่อนมาว่าตอนนี้ใครครบอายุเจ็ดสิบ นะจะเหลือเหลืออีกหลายปี ยังไม่พอกับเพื่อนนะหลายคนนะครับที่ครบอายุเจ็ดสิบนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิต และชีวิตนี้จะเริ่มและดำเนินไปจนครบร้อยปีเป็นอย่างน้อยนะครับ และวิธีการคาถาง่ายๆที่จะอยู่ครบร้อยปีมันไม่ยากอะไรเลย เพื่อนพ้องน้องพี่ที่มานะครับเชื่อผมสิ มันไม่เห็นจะต้องยากอะไรเลย ทำง่ายๆหายใจไว้ครับ โทษทีนะครับ ถ้าเราหยุดลมหายใจเมื่อไหร่ ก็หมายความว่าชีวิตนี้ก็สิ้น ฉะนั้นการที่จะมีลมหายใจเนี่ย จะต้องใช้ลมหายใจเข้าออกอย่างมีประโยชน์ ผมนะครับใครจะว่ายังไงจะหาว่ายังไงแต่ผมเคยไม่เคยแปลว่าศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผมไม่เคยแปลว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นเป็นบาป ผมแปลตลอดเวลาในความเข้าใจของผมผิดถูกยังไงผมรับผิดชอบครับ คำว่าปาณาติบาตหมายความว่าการที่คุณฆ่าลมปราณของคุณ ที่คุณหายใจเข้าออกหายใจออกนั้น แล้วถ้าคุณไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ก็คือว่าการที่คุณหายใจเข้า breathe in ก็คือหายใจเข้า and breathe out นะ every single breathing ก็คือขณะจิตของการหายใจเข้าออกนะถ้าคุณไม่ทำคุณประโยชน์อะไร ให้กับคุณให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนฝูงให้กับญาติพี่น้องให้กับครอบครัวให้กับสังคมคุณบาปหนาสาหัสที่สุด That's my interpretation นั่นคือความคิดของผม ฉะนั้นการที่ผมหายใจเข้า ผมก็รักเฉลิม ผมหายใจออกผมก็รักเพื่อนผมเฉลิม ผมหายใจเข้าผมก็รักน้องชายผมประหลัดนครผมหายใจออกผมก็รักหายใจเข้าผมก็รักทุกคนหายใจออกผมก็รักทุกคนหายใจเข้าผมก็รักตัวเองหายใจออกผมก็รักตัวเองหายใจเข้าผมก็รักภรรยาผมหายใจออกผมรักภรรยาผมหายใจเข้าผมรักครอบครัวผมหายใจ
ขอเฮดังๆหน่อยเฮดังๆหน่อย อ่า
มันไม่เห็นมีอะไรยาก และการที่จะมีชีวิตอยู่ดำรงต่อไป ถ้าคุณจะอยู่ผมจะบอกผมจะบอกจะอยู่ผมตั้งใจจะอยู่ให้ได้ อีกสามสิบปีหรือมากกว่า ผมจะคำนวณว่าผมต้องหายใจเข้ากี่ครั้ง แล้วผมต้องหายคำนวณผมจะหายใจออกกี่ครั้ง แล้วการหายใจใจเข้าของผม ผมจะต้องทำอะไรดีบ้าง แล้วหายใจออกผมผมจะทำอะไรดีบ้าง ไม่ใช่หายใจเข้า บอกว่ารักแต่หายใจออกเอาเลือดมีดเชือดคอไม่ได้ ฉะนั้นนี่คือความไอ continuity คือความต่อเนื่องของความดี ของความดีของคนที่มีชีวิต ฉะนั้นผมให้สัญญา ลูกหลาน ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วแขกผู้มีเกียรติมาในวันนี้ว่าผมจะ ทำให้ได้ นะที่ผมจะอยู่ต่อไปอีก เมื่อชีวิตผมเริ่มต้น พ้นมาอีกหนึ่งปีแล้วผมจะสัญญาว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือผมจะใช้ลมหายใจเข้าออกผมทุกขณะจิตให้เป็นประโยชน์อย่างสูงยิ่งกับตัวเองกับครอบครัวกับสังคมและกับประเทศชาติและกับคนมวลมนุษยชาติในโลกนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมภาวนาไว้ จะทำได้ทำไม่ได้นะครับ อย่าโทษกันนะครับเพราะว่าเราเป็นปุถุชน เป็นปุถุชนถ้าเราตั้งใจจะทำเราทำได้ทำได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนาจะพูดจากับท่านทั้งหลายวันนี้ นะจง หายใจเข้า คิดทำในสิ่งที่ดี หายใจออกคิด ทำในสิ่งที่ดี นั่นคือสิ่งที่ท่านจะไปสู่ ที่เรียกว่านิพพานัง นิพพานังก็คือความสุขสุดสูงสุด นะพยายามรวบรวมสำรวมทำให้ได้ นะไม่ว่าจะเล่นกอล์ฟไม่ว่าจะว่ายน้ำไม่ว่าจะปั่นจักรยานไม่ว่าจะทำอะไรแม้แต่นั่งรับประทานอาหาร หรือนอนก็ต้องทำให้ได้ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายที่มากันวันนี้มากมายเหลือเกินนะครับความดีมาตลอดชีวิตนั้นส่งมาที่ผม ทำให้ผม ถูก empower ก็คือถูกเพิ่มพลังขึ้นมาโดยไม่รู้สึกตัวเลยครับต้องขอขอบคุณจริงๆพลังที่ท่านส่งมานั้นถือว่าเป็นพลังที่พิเศษเป็นพลังที่มี อานุภาพเป็นพลังที่เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่แล้วก็ขอ กลับคืน ให้ท่านทั้งหลายนะครับ ที่ท่านทรงเจตนาปรารถนาดีมานั้นกลับยังกลับไปสู่ท่าน เป็นร้อยเท่าทวีคูณเทิน ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
มือนี้เป็นมือเกิดมีสุขเถิ ดทั้งใจกาย คึดยังให้สมหมาย อายุมันขวัญยืนนาน